เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนไปเอาภาพอันสุดท้ายใส่เข้าไป เฮ้ยเอาว่ะเขามีพลังมหาศาลมากมายว่ะ
อ่ะได้ได้รูปแล้วเหรอ
เออได้แล้ว มันวางอยู่บนเตียงไว้ แม็กเชียโดนแน่เลยว่ะสัตว์แม็ก
รอเลยรอเลย
รอเลยเหรอ กุญแจหลอกกุญแจ
เอ้า
แค่เนี้ย
ตอนแรก ตอนแรกไม่เห็นว่ามันมีกุญแจนะ
มันเสกไงไอ้เป็นเวทมนต์ <laughs> อันนี้
เดี๋ยวในรูป ในรูปนี่แบบ ดูดิฟ้าดำไปครึ่งหนึ่งเหมือนแบบโดนความมืดครอบงำไปแล้ว
เออปีศาจแบบว่า ไอ้ด้านมืดอะด้านมืด อันนี้กุญแจห้องผู้รับใช้ว่ะ ห้องผู้รับใช้ <laughs> เฮียคนเดียวอยู่ข้างบนหรือเปล่าห้องผู้รับใช้
อยู่ข้างบนแต่มึงเดินลงล่าง
ไม่น่าใช่ <laughs> สงสัยเฉย ห้องผู้รับใช้อยู่ห้องไหนวะแม็ก โอ้ยโอ้ยเชี่ยเฮ้ยห้องผู้รับใช้เลยกูแล้ว ไฟไฟโอ้
เหี้ย
ยโอ้ยโอ้ยครับมาแม็กมา
มาเหรอ มาเหรอ ไออยู่ไหน
แม็กกูใหญ่ไม่รู้ กูโดนมันลักพาตัว
ใช่เหรอ
ใช่ แต่กูได้ยินเสียงมึงอยู่นะอ๋อ อยู่ทางเดิน อยู่ข้างล่าง อุ้ย
ใส่แม่งให้หมด
อย่ามองขวาแม็กอย่ามองขวาอย่า
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
<laughs> อย่าเด็ดขาดไปขึ้นไปเถอะขึ้นเดินเดิน ขึ้นแล้ว มันจ้องเราทุกที่เลย ไอห้องห้องผู้รับใช้อยู่ไหนวะเหี้ย ห้องผู้รับใช้อยู่ไหนวะ
ข้างบนหรือเปล่า
ไอเชี่ยห้องผู้รับใช้อยู่ข้างบนเลยเหรอ แล้วมันอยู่ข้างล่างข้างล่างก็ไม่มีเนาะ ดูดิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลงไปลงไป ลงลิฟต์เลย ไปไป
กูเห็นแบบแสงขาวๆตอนแรกก็หันไป
<laughs> ชัดเลยชัดเลย ห้องผู้รับใช้นี่นี่นี่เออ
นี่ปะห้องนี้ปะ ไอ้ขวามี
อ๋อ อย่านะสัตว์ เนี่ยห้องผู้รับใช้
เนี่ย
มีคอมพิวเตอร์ ดูคอมพิวเตอร์ก่อนเฮ้ยมันจอหนูหรือจออะไรกันแน่วะเนี่ยกูงงหมดแล้ว เฮ้ยเอาว่ะ เชี่ย กำลังโหลด
บนเตียงมีอะไรปะไปดูหน่อยดิ
ได้เอ้ยนี่ไงรหัสเก้าหลักอ๋อเปียโนต้องใช้รหัสเปียโนว่ะ มีไขควงไว้เจอแล้วไขควงแม็ก เดี๋ยวเข้าไปในห้องน้ำเราต้องใช้เปียโนเว้ยต้องใช้รหัสเปียโนอุ้ย
อ่ะ อย่ามองขวา
อย่าอย่าอย่า เอาเปิดศีรษะเออโอ้โหแก
ทางยังแคบ
อุ้ย
เดินคู่เดินคู่เดินคู่
เอาเดินคุณเดินไปเลยไปเลย go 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 เฮ้ย ไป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  อ้าว แล้วฝั่งนี้ลง
เอ้ยแล้วทางนู้นนะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไป แล้วมันก็มืดซะ มีรถม้าว่ะ เออ
เอ้ยนี่ไงโน้ต
นี่ไงลำ
ข้างบนไม่มีอะไรละข้างในมีอะไรปะ
มี มีโอ๊ย ไอ้เหี้ย ไม่ มึงก็บอกดีๆก็ได้ไม่ให้กูเข้าอ่ะ มึงบ้าปะเนี่ย เหี้ยประตูพังหมด แม่งเอ้ยแม่งต้องขึ้นว่ะชื่อขาขึ้นโดนแน่เลยอ่ะ ขาขึ้นแม่งอ่ะจัดอะ
ไอ้
ใจตัวเองกันมันเจริญ แม็กโดนได้เลยเหี้ยยาวจัด
สวัสดีฮะ
ตสมาชิก ไปไปห้องโน้ต
ห้องโน้ตอยู่ฝั่งไหน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้อุ้ย เดินถอยหลังเลย นี่ห้องนี้ห้องนี้อุ้ย โอเคเปิดไฟแล้ว
ไปมาแล้ว
ไฟเลย มามึงเปิด
แล้วก็
มึงดูแผนเดี๋ยวกูจดให้แป๊บนึงนะ เจ็ดเอ่อ
ศูนย์
เจ็ดศูนย์
แปด
มึงนะแปด
สาม
สาม
ศูนย์
ศูนย์
หนึ่ง
หนึ่ง
แล้วก็ศูนย์
ศูนย์ ชี้นักสืบอ่าไอสัตว์เก้ากูวางที่สองแล้ว
เก้า แล้วก็สี่
เก้าสี่ โอเคหมดแล้ว
นั่นแหละ
ป่ะ อย่านะมึง ใครคนกดมึงกดนะ
เลข เจ็ด
อ่าเจ็ดศูนย์แปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าสี่
ศูนย์ แปดสาม
ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าสี่
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์
เก้า
เก้า สี่
สี่ โอ้ แล้ว อุ้ย เฮ้ยเอาว่ะว่ะ มาว่ะ อุ้ย อ๋อนี่ไงข้างล่างนี่ไง A S L G โอเคป่ะข้างล่าง อย่านะอย่าโผล่นะแม็กเอาแม็กเอาไม่ใช่แม็กนะว่ะตัวเฮียเราตัวนั้นนะชื่ออะไรวะ เวดิโก้เหรอ ฉันกำลังจะไปหา โอ้ โอ้ยเอ้ยให้กูอยู่ดีๆก็ได้
เหี้ย
เย้เดี๋ยวกูออกบ้านแล้วอ้า ฮัลโหล
เมื่อกี้เมื่อกี้กูเดินลงมากูแวะเข้าตู้
<laughs> เป็นตาแวะไอ้สัตว์ อันนี้อะไรมึงเออมึงมึงเรียงอะไรก็ได้
เอ่ออะไรวะเอ
เฮ้ยของกำลังตกแล้วของกำลังจะตกแล้ว
กูเข้าตู้ก่อนละ
แม็กมึงเข้าเข้าดับพี่อะไรอ่ะโอ้เช่ เฮ้ยตุ๊กตาบาร์บี้ว่ะ อุ้ย ตัวนี้นี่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  อะไรอ่ะ ทานได้ฐานแล้วแม็กไปอย่ามองอย่ามองขวา ถอยหลังถอยหลัง เดินถอย ให้กูลำบากตลอด
กูอยากรู้อ่ะถ้าถ้ามองแล้วมันจะเป็นยังไงวะ
มันมาแล้วอะไร แม็กขึ้นแล้วขึ้นมาแล้วแม็กขึ้นมาแล้ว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  ไอ้เชี่ยมันเล่นแล้ว
ขี้จะแตก
แม่งเลยกวนส้นตีน มันเข้าไปฮะโอเค เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้เขียวๆเนี่ยใช่เลย เฉยน่ากลัวชิบหายเลย อุ้ย
ได้กุญแจแล้วกุญแจข้างบนบนสุด
มันเจ็บ มันสวยหรอไปอุ้ย
อุ้ย
อย่า
เฮีย ขึ้นมาก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ยเราก่อน
มีครีม
ทาหน้าเหรอ
เอาไว้ตัดอะไรไม่รู้อะ
อุ้ย อ๋อ ระบบไฟหรือเปล่า เอามึงอยู่ไหนเนี่ยอ๋อข้างบนเนี่ย
ไป
อุ้ย
ลงไปเลยลงไป
อ๋อไม่มีอะไรใช่ไหม
ตัดไอ้ตู้ล็อกเปล่าวะ
น่าจะใช่นะ ไอระบบไฟอะ เฮ้ย ตู้ล็อกไหนวะ
ตู้ล็อกไปห้องใต้ดินอะ
เออน่าจะใช่นะ
ห้องใต้บันไดอะ
เออไปดูกัน ปริศนาง่ายๆใครๆก็ไปได้ <laughs> นี่ปะ โอ้
นี
เอาเรื่อง
่
มีกดปิดเลยโอ้โอ้นี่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 แม็กดูดิ อ๋อมันมันบอกว่านี่มันมีทางเออกูรู้แล้วนั่นอะบอก <laughs> รอยเลือดชัดซะขนาดนั้นไม่รู้ก็เฮียแล้วไป เฮ้ยมึงมาอีกว่าไอไอตัวไฟไอไอไอลูกตาน่ะมาดิ จัดให้เลย มาดิเฮ้ยนี่เอามีรหัสอีกสามตัว รหัสอะไรวะ สามตัวไหน เฮ้ย แม็ก มีคนโทรศัพท์มา
รับรับ
ข้างบนปะวะ
รับรับ
นี่มานี่ ไอ้ใครโทรมาดึกดึกดื่นๆว่ากูจะนอน
มันบอก มันบอกรหัสเลยปะ
น่าจะใช่ แปดสองสี่
แปดสองสี่
ขอบคุณมากทีหลังไม่ต้อง ไปสองสี่ คนเขาจะนอนดูดิแล้วมาโทรหาอะไรตอนนี้เนี่ย บ้าหรือเปล่า
แล้วรู้ได้ไงว่าเราจะเปิดห้อง
นั่นน่ะดิ หรือว่า ผู้ร่วมอุดมการณ์เหรอ
เออ
สองสี่
สองสี่
โอ้ตึ๊ด เฮ้ยเชี่ยรอยแม็กเป็นรอยรอยเลือดดูดิรอยเลือดมึงหรือรอยเลือดกูมาดูกันวันนี้เดี๋ยวได้รู้ ไปโอ้โห เชย เสียงมาอย่างลั่น
เหี้ย
โอ้โห เอาว่ะ มีลิฟต์ด้วยนะบ้านหลังนี้รวยใช้ได้อยู่นะ
แม่ง น่ากลัว
โอ้โห
เสียง
หูจะแตก
แม่งน่ากลัวกว่าไอ้เกริบอทอีก
จริง
ทั้งซาวทั้งอะไร
คือทำ ทำออกมาดีมาก อืมยกเป็นสาวเชี่ยเนี่ยแม่ง <laughs> อะไรแม่งเราโดนละ จากทรงไม่น่ารอด
รีบตกแล้วเราก็ตายคู่แล้วก็เกมจบ
ใช่ end credit ขึ้นเลย <laughs> What the fuck ง่ายเกิน เฮ้ยมันโอกี่ชั้นเนี่ย เดี๋ยว โหแม็กกี่ชั้นวะเนี่ย
ลงไปนรก
<laughs> ไม่ต้องสร้างแล้วประตู Nether
รีบ รีบลงไปนรก
โอ้ <laughs> ไปเยี่ยมอยู่บาลแล้วเนี่ย โอ้ถึงสักที แต่ทรงน่าจะประมาณ แปดพัน ชั้นได้เมื่อกี้ โอ้ โหชั้น โอ้ พังไหมเนี่ย
เสียงยังจอดไม่สนิท
มีการเบรกด้วย โอ้โห มีท่อระบายน้ำท่อใหญ่ซะด้วย
Whoa,
โว้ว
what is this place?
นี่มันอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ใครนอนอยู่วะ เฮ้ยแม็ก ไอชี่ โดนควักลูกตา หรือว่าโดนยิงไม่รู้
Are, are they the, the dead bodies of the children and mom?
เออ อะไรเหรอเฮ้ย นั่นมันแม่นี่ลูกเหรอ ชิบหายแล้วแม็ก
ฆาตกรรม
ฆาตกรรมสองคนเลย ที่นี่ท่อระบายน้ำ
แล้วไอ้ที่เราเห็นนั่นคือใครอ่ะ
พ่อมันหรือเปล่า
ผีแม่เหรอ
หรือว่าเป็นปีศาจ โห
ปีศาจที่คอยสั่งให้พ่อเป็นคนทำ
เออไม่ก็เป็นพ่อมันเลย
ถ้า
ที่เป็นปีศาจ
ถ้ากูแตะอันนี้มันจะโดนช็อตป่ะ
ไม่น่าจะโดนแล้วลองดู
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ โอ้ แค่นี้ก็เอาเหรอนี่ลมหรืออะไรอะแรงแรง ไม่ได้ต้องไปไปไม่ได้แม็ก
แล้วเราจะไปไงอ่ะ
นั่นดิ เปิดเดี๋ยวนี้ ต้องไปด้านขวากันนะ ไม่ได้อยู่แม็กได้อยู่
ไปไง
เดินมาเลยเดินมาเลย
กูเดินไม่ได้อะมันติดอ่ะ
มันจะมีจังหวะมันนะเออเดินได้ละโอเค ไปไม่ให้เขาไปก็ไปบอก
เดี๋ยวขอลองอีกที
ได้ไหม มันต้องได้ดิกูว่า
ได้ได้ได้
เฮ้ย ยา อ้าวได้ครีมป่ะ ได้มาละครีมล้างหน้า เราไปตัด เฮ้ยห้องนี้ก็ไปได้ไปแม็ก เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
ไหลไหลไหลวันไหลเอ้ยไอ้กูเข้าไปดีดีดิ
เดินเฉียงเดินเฉียงเดินเฉียง
เดี๋ยวเจ้าไอ้ไอ้วันนี้วันนี้กูขอกูขอเข้าหน่อยดิกูขอเข้าหน่อยสิอืมกูขอเข้าหน่อยดิกูสาเปิดได้แล้วอ่ะใส่ไม่ให้เราเข้าอ่ะ <laughs> โอ้ยโอ้โหลมแรงเหลือเกิน จะบ้าจะบอ
ทีละคนทีละคน
เอาไม่ได้มันเป็นแค่ที่ตัดเฉยๆ ก็ต้องเข้าประตูนั่นแหละ เอ๊ะ เฮ้ยซิกแซกว่ะแม็กซิกแซกว่ะ ซิกแซกได้แม็กซิกแซกได้ดูดูดู step น้องดู step น้องน้อง น้องดู step พี่ หรือว่านี่วะตัด อ๋อตัดตัดไฟตัดไฟ เออ <laughs> ว่าจริงเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห อือหือปลาเดินพร้อมกัน เป็น ระบบ อัตโนน้ำ
ลานบอสปะเนี่ย
ชัวร์เลยอะมีปืนไหมมีปืนให้กูบ้างไหมสักสักกระบอกหนึ่งก็ยังดี
<coughs>
อุ้ยโอ้ย นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้มันมันอยู่ในท่อเว้ยแล้วมันออกมาไม่ได้ ว้ายกาก
เมื่อกี้เมื่อกี้มันกระโดดท่อติดท่อเหรอ
เออมันติดท่อติดเหล็ก ติด หิม
เอ๊ะ
เฮ้ย มึงว่า เราต้องใช้ห้องนี้ไหมเนี่ย ตัวนี้ไปได้ ไปได้ไปได้ไปได้
เดินถ้า
เดินดีๆอ๋อนี่ไงขนาดไม่ตกช่องกูยังร่วงเลยแม็ก
ตกช่องจะร่วงวะ
แม่งเอ้ย โดดได้ปะ <laughs>
กูต้องขึ้นไปใหม่ใช่ไหม
มันต้องเดินด้วยความเร็วสูงเหรอ มันจะมีซี่ไม้อยู่
อ๋อนี่ไงนี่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 เห็นที่เท่าๆวะ
เออ
มันจะสีเข้มกว่า
ชาวบ้านเขาไง
กุญแจ
โอ้เปิดที่ไหนอะอ๋อห้องหลังนั่นไงปะ ไอ้ถังนี่มัน <laughs> ปะ ใครไม่สั่นหาก็เอากุญแจไปซ่อนไว้ตรงแถวนู้นมา สวัสดีครับอุ๊ยอะไรอะ เฮ้ย ไบโอฮาซาร์ด กูจะเชื่อเหลือ หัวใจว่ะ
เฮ้ย
หรืออะไร
หัวใจโคตรใหญ่
เฮ้ยแม่ดูนี่ดิ ตัวเชี่ยอะไรไม่รู้ What มีแขนมีขาด้วยไอตัวนั้นแน่ๆเลย ไอ้นี่ตัวนี้ไงจริงด้วยแม็ก ทดลองมันหลุดออกมาว่ะตัวที่ไล่กระทืบเราอะ แล้วเราก็จะโดนไล่ไว้ต่อไปอะป่ะ ประตูนี้แม่งปิดแน่เลย ด้านใหญ่ เอาแม็กอยู่ไหนอะสวัสดีครับเพื่อน
อยู่ดี
ประตูอีสล็อกอะมันบอกนะ
ไปไงอ่ะ
โอ๊ยมึงปีนรั้วเลยอะ <laughs> สมจริง
เอ้ยปีนได้วะ
มันเปิดไม่ได้แม็ก คิดว่าเราโดนป่ะวะ เอ้าอ๋อมันลืมมันลืม
ให้คาซีนอ่ะ
cutscene ให้เราเมื่อกี้ เฮ้ยดูหน้ามันดิ
David? What are you doing here?
เฮ้ย เดวิดมึงทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะ โอ้ยคนนี้ที่เราจะตามหา
Do you really think I'm innocent?
No, let me out!
เฮ้ยไม่รู้อะไรเลย
<laughs>
จะดำเนินต่อไปวะ
รอ อี พี สองว่ะ
ไอ้เขาปรับปรุงอยู่ใช่ปะ
อืม
ติดตามชมตอนต่อไปครับ